สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับทางช่องปัญญาพระเครื่องมงคลค่ะ EP นี้เป็น EP ที่ 624 นะคะ พี่ๆกำลังรับชมใน EP ที่ 624 กันค่ะ วันนี้นะคะหนูมีพระบ้านมาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกันทั้งหมด 22 รายการค่ะ หากวันนี้นะคะท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้ท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ อย่างเช่นรายการที่ 1 วันนี้นะคะท่านเป็นพระงานสายประกวดที่ได้รับรางวัลนะคะ ท่านจะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศไปเลยนะท่านเลี่ยมใส่กรอบให้กับคุณท่านนะคะ มีเพียงแค่1รายการเท่านั้นนะคะ วันนี้ปิดให้ทันจองกันให้ทันค่ะ หรือจะเป็นรายการที่3นะคะ ท่านเป็นแหวนหลวงพ่อเดิมนะคะ วัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ หรือท่านใดนะคะสนใจนะคะ ปิดตาหลวงปู่โตะนะท่าน วันนี้ไม่ควรพลาดนะคะ มีเพียงอย่างละ1องค์เท่านั้นค่ะ หมายเลข16วันนี้นะคะ ก็เป็นพระสมเด็จเขาท่าน เป็นพระเนื้อผงนะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ค่ะ สนใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0891927153 0891927153 จะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ ท่านใดปิดทันจองทันได้รายการไหนไปในวันนี้นะคะ หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ท่านไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา มาเริ่มรับชมกันที่หมายเลข1ค่ะท่าน วันนี้นะคะ หมายเลข1ค่ะท่านขอเปิดด้วยนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนปี 2542 ค่ะ วัดบ้านจานนะคะ จังหวัดศรีสะเกษของท่านประเภทเป็นเนื้อทองแดงได้รับรางวัลที่1นะคะ ในการประกวดการอนุรักษ์พระบูชาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์นะคะ ท่านจะได้รับเหรียญไม่พอท่านได้รับพร้อมใบประกาศเกียรตินิยมฉบับนี้นะคะท่านเลี่ยมใส่กรอบมาให้กับคุณท่านเรียบร้อยแล้วค่ะ ท่านใดศรัทธานะคะ ขอปล่อยแบ่งปันที่900 บาทเท่านั้นค่ะท่าน 900 บาทพร้อมส่งนะคะ มารับชมเหรียญไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ท่านไม่พลาดนะคะ เนื้อทองแดงค่ะ เนื้องามมากๆเลยนะคะ ท่านดูนะคะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดค่ะ หลวงพ่อหมุนนะคะ เหรียญกลมค่ะท่าน หน้าเหรียญท่านชัดนะคะ ท่านดูลายเส้นคมๆเลยนะคะ ท่านพร้อมห่วงเดิมๆเลยนะคะ เนื้อทองแดงงดงามค่ะ สวยสมกับได้รับรางวัลแน่นอนของท่านไม่พลาดนะคะ ให้ดูด้านหลังกันค่ะท่าน รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นหมุนเงินหมุนทอง 999 ล้านนะคะท่าน ชื่อรุ่นดีนะคะ วัดบ้านจานตำบลจานนะคะอำเภอกันทรารมนะคะ จังหวัดศรีสะเกษค่ะท่าน เหรียญหมุนเงินหมุนทองนะคะ ของหลวงปู่หมุนค่ะ ได้รับพร้อมใบประกาศนะคะท่านเหรียญเดิมๆเหรียญงามๆเลยนะคะ นี่ค่ะอยู่ในกล่องนะคะ ท่านจะได้รับไปเลยนะคะแบ่งปันที่900บาทเท่านั้นค่ะท่านมีเพียงแค่1รายการเท่านั้นนะคะ900บาทพร้อมส่งค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่2นะคะหมายเลข2วันนี้ของท่านเป็นเม็ดแตงนะคะของหลวงพ่อทวดค่ะรายการนี้นะคะหนูได้แบ่งปันมาพร้อมสร้อยเลยนะคะได้มาอย่างไรขอแบ่งปันให้กับลูกค้าช่องปัญญาในสภาพเดิมๆสวยใน 100% เลยนะท่านหนูไม่ถอดสร้อยนะคะท่านจะได้รับนะคะองค์พระพร้อมสร้อยไปเลยนะคะเม็ดแตงหลวงพ่อทวดรายการนี้นะคะท่านใดศรัทธาวันนี้พิเศษให้เลยนะคะให้ท่านได้เช่าบูชาได้เก็บกันนะคะที่550บาทเท่านั้นค่ะ550บาทเท่านั้นเลยนะคะท่านขออนุญาตนำออกมานะท่าน นี่ค่ะองค์นี้นะคะองค์พระนะคะมาพร้อมสร้อยเลยนะคะท่านขอแบ่งปันให้กับคุณท่านนะคะทั้งหมดเลยนะคุณท่านได้รับสร้อยไปด้วยนะคะ เป็นเม็ดแตงของหลวงพ่อทวดค่ะเป็นองค์เล็กนะคะท่านเม็ดแตงนะคะ เนื้องามนะคะท่านดูนะคะหน้าตาท่านยังชัดตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะพร้อมเลี่ยมใส่กรอบค่ะ ท่านใดศรัทธานะคะด้านหลังของท่านก็เป็นพระครูวิสัยโสพลหรือหลวงปู่ทิมนะคะแบ่งปันเส้นนี้ที่550บาทเท่านั้นค่ะท่าน550บาทนะคะปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่3ค่ะ หมายเลข3วันนี้นะคะเป็นแหวนนะคุณท่านของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์นะคะตัวแหวนเป็นทองเหลืองค่ะด้านหน้าหัวแหวนตรงนี้นะคุณท่านก็จะเป็นรูปเหมือนของหลวงพ่อเดิมและก็ลงยานะคะ แหวนวงนี้ท่านใดศรัทธานะคะขอปล่อยแบ่งปันที่550บาทเท่านั้นค่ะ550บาทนะคุณท่านตรงหัวแหวนนะคะสามารถเปิดได้นะคะขออนุญาตนะคะท่านด้านในนะคะก็จะเป็นโคจสีของหลวงพ่อเดิมค่ะนี่ค่ะท่านโคจสีนะคะตาแดงนะคะท่าน สิ่งสามขวัญนะคะของหลวงพ่อเดิมค่ะองค์งามมากๆเลยนะคะ550บาทเท่านั้นค่ะท่าน550บาทนะคะงดงามมากๆค่ะท่านดูนะคะด้านในค่ะอักขระไว้นะคะท่านหลวงพ่อเดิมนะคะ เล่นแร่แปรธาตุนะท่านนี่ค่ะมีปีพศนะคะงดงามมากๆค่ะ ตัวแหวนเป็นทองเหลืองนะคะด้านข้างก็จะเป็นโคจสีค่ะหมายเลข3แบ่งปันนะคะท่านที่550บาทเท่านั้นเลยนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่4ค่ะ หมายเลข4วันนี้นะคะเป็นเหรียญที่ระลึกรุ่นเหนือดวงค่ะหลวงปู่ศิราสิริจันโทนะคะ รายการนี้น้องท่านเป็นเหนือดวงรุ่นแรกนะคะเมื่อปี62ค่ะเนื้อลงยาสีน้ำเงินเนื้อสวยๆเลยนะคะท่านขออนุญาตเปิดให้ชมนะคะ ท่านใดที่ยังไม่มีเก็บนะท่านวันนี้นะคะ มาพิจารณาไปพร้อมๆกันได้ค่ะ รุ่นเหนือดวงนะคะ เป็นรุ่นที่นิยมเก็บกันมากๆเลยนะคะ ท่านดูนะคะ เนื้องามๆค่ะ ลงยาสีน้ำเงินนะคะ ต่อโค้ดศิราค่ะ หน้าเหรียญท่านชัดนะคะ ดวงตาจมูกนะท่าน ขอแบ่งปันนะคะ เหรียญนี้ที่ 550 บาทค่ะ 550 บาทนะคะ ท่านใดมีเส้นมีสายมีมุมไปต่อได้ในวันนี้หนูยินดีมากๆค่ะท่าน วันนี้ขอปล่อยแบ่งปันให้กับลูกค้าช่องปัญญาเลยนะคะ ปิดให้ทันนะคะ ท่านมีเพียงแค่1เหรียญเท่านั้นค่ะ หลวงปู่ศิราสิริจันโทปี 62 นะคะ หมายเลขโค้ดด้วยน้องท่านทุกองค์นะคะ มีหมายเลขโค้ดค่ะ ดวงใครดวงมันเลยนะคะ ได้แบ่งปันมาเพียงแค่1องค์เท่านั้นนะท่าน 550 บาทค่ะถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่ 5 ค่ะ หมายเลข 5 รายการนี้เป็นรุ่นเหนือดวงเช่นกันนะคะ เหรียญปี 62ของท่านองค์นี้นะคะ เป็นเนื้อลงยาสีเขียวนะท่าน ท่านใดถูกโฉลกกับสีเขียวนะท่านนี่ค่ะเก็บได้เก็บนะคะ ในอนาคตหากันยากแน่นอนของท่านราคาไปไกลแน่นอนค่ะเหรียญคมเหรียญสวยทุกท่านดูมุมไหนก็สวยนะคะถ่ายจากกล้องสดเลยค่ะ ท่านดูนะคะต่อโค้ดศิราค่ะ ดวงตาจมูกท่านชัดนะคะ หน้าไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนของท่าน แบ่งปันเลยนะคะ550 บาทค่ะ550 บาทท่านไม่รอช้านะคะ วันนี้นะคะ ท่านใดตาไวตาถึงได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะ ปี 62 หมายเลขโค้ดนะคะ 767ของท่านเลขสวยด้วยนะคะ ท่านสามารถนำไปเลี่ยมใส่กรอบได้เลยนะคะ ท่านมั่นใจได้เลยค่ะ ท่านจะได้รับองค์พระพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะคะ หน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่ 6 ค่ะ หมายเลข 6 วันนี้นะคะ เป็นพระปิดตาพิมพ์ปลดหนี้ของหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีองค์นี้เป็นเนื้อผงเกสรนะคะท่าน ด้านหน้านะคะ ท่านสังเกตดูนะคะ จะมีคราบทององค์ลงรักปิดทองเต็มเลยนะคะท่านนี่ค่ะเนื้อผงเกสรนะคะ เนื้องามๆค่ะ พร้อมเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเลยนะคะ ได้รับองค์พระพร้อมเลี่ยมของท่านได้ไปขึ้นคอบูชาได้สวยๆเลยนะคะ ด้านหลังเป็นหลังยันนะค่ะ หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีหลังยันนะนะคะ องค์นี้แบ่งปันนะคะที่650 บาทค่ะ650 บาทนะคะถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่ 7 ค่ะ หมายเลข 7 วันนี้นะคะ เป็นพระปิดตามหาเสน่ห์นะคะ พิมพ์เล็กของหลวงปู่โตเช่นกันของท่าน องค์นี้นะคะ คราบทององค์ลงรักปิดทองเต็มเลยน้องท่านเนื้อทองเก่านะคะ องค์ปิดทองงดงามมากๆค่ะท่านเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเลยนะคะ ท่านใดนะคะ สายหลวงปู่โตไม่พลาดของท่านองค์งามนะคะ เนื้องามมากๆค่ะหลวงปู่โตนะคะ เป็นเนื้อผงใบลานค่ะ องค์นี้นะคะ วัดประดู่ฉิมพีท่านดูด้านหลังนะคะ แบ่งปันนะคะท่านที่650 บาทค่ะ650 บาทนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 8 ค่ะ หมายเลข 8 รายการนี้นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โตเช่นกันค่ะ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์กนกข้างนะคะท่าน ลายกนกนะคะ ซ้ายขวาชัดๆเลยนะท่านใต้ฐานฝังตะกรุดเต็ม1ดอกค่ะ นิ้วมือท่านชัดนะคะ องค์นี้แบ่งปันค่ะท่านที่650 บาทนะคะ 650 บาทเท่านั้นค่ะ ด้านหลังเป็นหลังยันตรีนะคะท่าน เนื้อผงใบลานนะคะ เนื้อก้นครกลายเสืองดงามค่ะท่าน รายการนี้นะคะ ปิดตากระหนกข้างค่ะ นิ้วมือนิ้วเท้าท่านชัดนะคะ ได้รับพร้อมเลี่ยมเลยค่ะท่าน ถัดมาค่ะมาที่รายการที่ 9 ค่ะ หมายเลข 9 รายการนี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพีเช่นกันนะคะ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ปลดหนี้ค่ะท่าน ใต้ฐานฝังตะกรุด1ดอกนะคะ องค์นี้เป็นเนื้อก้นครกลายเสือนะคะท่าน นิ้วมือท่านชัดๆเลยนะคะ เนื้องามมากๆของท่านไม่แตกใดๆทั้งสิ้นนะคะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ค่ะ แบ่งปันที่650 บาทค่ะ650 บาทเท่านั้นนะท่าน ด้านหลังเป็นหลังยันนะนะคะ องค์งามมากๆเลยนะท่าน ด้านหลังเป็นหลังยันนะค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่ 10 ค่ะ หมายเลข 10 วันนี้นะคะ เป็นพระปิดตาจัมโบ้ของหลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ องค์นี้เป็นพิมพ์จัมโบ้รุ่นที่ 2 เนื้อผงใบลานค่ะ ท่านดูนะคะ ผิวพระนะคะ ดูแขนดูขาน้องท่าน องค์สภาพสวยสมบูรณ์ 100% เลยนะคะ เลี่ยมใส่กรอบฝังเพชรให้กับท่านเลยนะคะ เลี่ยมกรอบสวยๆค่ะ ท่านได้ไปบูชาได้สวยๆเลยนะคะ แบ่งปันที่ 700 บาทเท่านั้นค่ะ 700 บาทเท่านั้นเลยนะคะ องค์นี้ค่ะท่าน หาองค์สวยๆแบบนี้ที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ ฉะนั้นวันนี้ไม่ควรปล่อยให้หลุดค่ะท่าน ไม่พลาดนะคะ หาองค์แบบนี้ไม่ได้แล้วนะคะท่าน วันนี้ท่านใดเข้ามารับชมถือว่าโชคดีมากๆค่ะ ด้านหลังเป็นหลังยันดวงนะคะ 700 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 11 นะคะ หมายเลข 11 รายการนี้ของท่านเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ องค์นี้นะคะเหรียญพ่อฉุยของท่าน เหรียญเก่าตามปีเลยนะคะ หน้าตาท่านยังชัดนะท่าน นี่ค่ะ พร้อมเลี่ยมเลยนะคะ หลวงพ่อฉุยนะคะ ด้านหลังนะท่านยันอักขระท่านเต็มนะคะ เหรียญนี้ขอปล่อยแบ่งปันที่550 บาทค่ะ550 บาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 12 ค่ะ หมายเลข 12 รายการนี้นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โตะนะท่าน พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ตุ๊กตาใหญ่ค่ะ เนื้อก้นครกลายเสือนะคะท่าน นี่ค่ะวัดประดู่ฉิมพีเป็นจัมโบ้เป็นตุ๊กตาใหญ่นะท่านขออภัยด้วยนะคะ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ตุ๊กตาใหญ่ค่ะ ของหลวงปู่โตะนะคะ เป็นเนื้อผงใบลานนะท่านเลี่ยมใส่กรอบค่ะ ด้านหลังท่านดูนะคะ มีหลังเป็นหลังยันนะนะคะ เนื้องามๆของท่าน เป็นเนื้อก้นครกลายเสือนะคะ ขอแบ่งปันค่ะท่านที่550 บาทค่ะ550 บาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 13 ค่ะ หมายเลข 13 วันนี้นะคะ เป็นพระผงสุพรรณของท่านอยู่ในชุดเบญจภาคีด้วยนะคะ เนื้อดินเผายอดนิยมค่ะ พระผงสุพรรณนะคะ พระกุดั้งเดิมสุพรรณบุรีนะคะท่านเนื้อดินนะคะ ท่านดูนะคะ องค์งามมากๆค่ะ เลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเลยนะคะ ด้านหลังค่ะ องค์สวยเต็มนะท่านเนื้อดินไม่แตกไม่บิ่นใดๆทั้งสิ้นนะคะ องค์นี้ขอปล่อยแบ่งปันนะคะท่านที่550 บาทค่ะ550 บาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่14ค่ะ หมายเลข14รายการนี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะท่าน เนื้อท่านนะคะ คราบผิวพระเก่าๆเดิมๆเลยนะท่านฐานท่านเต็มนะคะ อกท่านเต็มค่ะท่านเสียนแหลมนะคะ องค์สภาพสวยเลยนะท่าน ท่านใดตามหาพระสมเด็จสวยๆสักรายการไว้บูชาองค์นี้ท่านจะได้รับพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ พร้อมหัวห่วงค่ะแบ่งปันที่550 บาทค่ะ550 บาทเท่านั้นค่ะท่านเป็นเลี่ยมกรอบลายไทยงดงามเลยนะคะ หากศรัทธาองค์ไหนโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะท่าน รายการไหนยังอยู่พร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่15ค่ะ หมายเลข15รายการนี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เช่นกันนะคะ องค์นี้เป็นพระเนื้อผงค่ะท่าน องค์นี้นะคะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์เช่นกันองค์ท่านฐานท่านเต็มอกท่านเต็มนะคะ นี่ค่ะมวลสารดั้งเดิมเลยนะท่านเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านนะคะ ท่านไม่ต้องกลัวว่าจะแตกจะหักนะท่านนี่ค่ะเลี่ยมเก็บผิวองค์พระให้กับท่านเลยนะคะ หาองค์สวยๆแบบนี้ที่ไหนไม่ได้แล้วนะท่านได้รับองค์พระพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะ พร้อมใช้งานบูชาได้สวยๆค่ะแบ่งปันที่550 บาทค่ะ550 บาทนะคะ ถัดมาค่ะคุณท่านมากันที่รายการที่16ค่ะ หมายเลข16นี้จะพิเศษนิดนึงนะท่านเป็นพระสมเด็จที่ได้รับรางวัลมานะคะ ท่านจะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศเกียรตินิยมฉบับนี้เลยนะคะ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะ เนื้อผงวัดระฆังโฆสิตารามกรุงเทพค่ะ อยู่ในชุดเบญจภาคีด้วยนะคะ สวยสมกับได้รับรางวัลแน่นอนค่ะท่านพระงานประกวดมีเป็นร้อยเป็นพันรายการนะคะ องค์นี้ได้รับรางวัลมาค่ะท่านนี่ค่ะท่านดูนะคะ สวยตรงตามรูปแน่นอนค่ะ แบ่งปันนะคะที่700 บาทค่ะ700 บาทเท่านั้นเลยนะท่านองค์งามมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะท่าน เป็นพระเนื้อผงนะคะ มวลสารดั้งเดิมค่ะ องค์ผิวพระนะคะท่านเนื้อพระจะแตกลายงานะคะท่านงดงามมากๆค่ะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะท่าน แบ่งปันนะคะ หมายเลข16นะคะที่700 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่17นะคะท่าน หมายเลข17วันนี้นะคะ เป็นหลวงพ่อทวดพิมพ์เตารีดค่ะ องค์นี้ค่ะ เป็นเนื้อทองแดงนะคะ ท่านดูนะคะ องค์พระนะคะ ตรงนี้ คราบขี้เบ้านะคะท่าน นี่ค่ะคราบขี้เบ้าเต็มๆเลยนะคะ งดงามมากๆค่ะ เนื้อองค์พระท่านเก่าเดิมนะคะ หน้าตาหลวงพ่อทวดท่านชัดนะท่านคราบขี้เบ้างดงามค่ะเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเลยนะคะเป็นหลวงพ่อทวดพิมพ์เตารีดค่ะขอปล่อยแบ่งปันนะคะองค์นี้ที่500 บาทเท่านั้นค่ะท่าน500 บาทพร้อมส่งนะคะถัดมาค่ะมาที่รายการที่18ค่ะ หมายเลข18รายการนี้นะคะเป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรของท่านเป็นรูปหล่อนะคะเนื้อทองแดงค่ะท่านเนี่ยค่ะคราบขี้เบ้าจัดๆเลยนะคะท่านงดงามค่ะ พิมพ์นี้ไม่แน่ใจว่าเป็นพิมพ์นิยมหรือเปล่านะท่านหลวงพ่อเงินนะคะแบ่งปันที่500 บาทค่ะ500 บาทนะคะท่านจะได้รับองค์พระพร้อมเลี่ยมใส่กรอบเลยนะคะ500 บาทเท่านั้นค่ะท่านถัดมาค่ะมากันที่รายการที่19ค่ะ หมายเลข19รายการนี้น้องท่าน องค์นี้นะคะเป็นคอน้ำเต้านะคะท่านของหลวงพ่อสดนะคะ นี่ค่ะมีสายสิญจน์มีผ้ายันนะท่าน นี่ค่ะมีรอยจานยันอักขระท่านเต็มนะคะเป็นของหลวงพ่อสดปากน้ำนะท่านเป็นคอน้ำเต้านะคะ นี่ค่ะเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเลยนะคะยันอักขระท่านรอบๆเลยนะคะท่าน องค์นี้นะคะขอแบ่งปันค่ะท่านที่500 บาทเท่านั้นค่ะ500 บาทพร้อมส่งนะคะถัดมาค่ะมาที่รายการที่20ค่ะ หมายเลข20รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเอียค่ะท่าน นี่ค่ะเหรียญมังกรคู่นะคะของหลวงพ่อเอียค่ะเนื้อทองแดงรมดำนะคะท่าน ท่านใดสนใจนะคะพ่อเอียรายการนี้พร้อมเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเลยนะคะเนื้องามมากๆท่าน ด้านหลังนะคะ ที่ระลึกครบรอบ71ปีนะคะ วัดบ้านค่ายอำเภอประจันตคามนะท่านจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ เหรียญพ่อเอียรายการนี้ขอแบ่งปันนะคะที่500 บาทค่ะ500 บาทพร้อมส่งค่ะท่าน ถัดมาค่ะมาที่รายการที่21นะคะ หมายเลข21รายการนี้เป็นพระขุนแผนของหลวงปู่ทิมของท่าน วัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะ ด้านหลังเป็นหลังยันห้านะคะท่าน เนี่ยเป็นพระขุนแผนหลวงปู่ทิมค่ะองค์เก่าเลยนะท่านเลี่ยมจับขอบนะคะเป็นเลี่ยมกรอบเงินผสมค่ะ องค์นี้ท่านใดสนใจนะคะขอปล่อยแบ่งปันที่450 บาทค่ะ450 บาทนะคะถัดมาค่ะมาที่รายการที่22ค่ะหมายเลข22รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะท่านขอปิดท้ายด้วย พระหลวงพ่อปานนะคะพิมพ์ทรงไก่เขาท่าน หางสี่เส้นนะคะเนื้อดินเผาวัดบางนมโพจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นพระเนื้อดินของท่านเบญจภาคีนะคะ รายการนี้ขอแบ่งปันที่700 บาทเท่านั้นค่ะ700 บาทเท่านั้นนะท่านเป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ทรงไก่นะคะท่านหางสี่เส้นนะคะนี่ค่ะองค์งามๆมากๆเลยนะคะ ท่านจะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศไปเลยนะท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะพิมพ์หางไก่ค่ะท่าน นี่ค่ะเนื้อดินยอดนิยมเลยนะท่านเนื้อดินงามค่ะ ไม่แตกใดๆทั้งสิ้นนะท่าน นี่ค่ะ ด้านบนนะคะ ท่านจะได้รับพร้อมใบประกาศไปเลยนะคะ รายการนี้นะคะท่าน ชมรมอนุรักษ์พระเครื่องไทยค่ะ ท่านใดสนใจรายการนี้แบ่งปันที่ 700 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญา หากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ ท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหน ท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลข แล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 089-192-7153 089-192-7153 จัดส่งให้ฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะ วันนี้ไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดนะคะ ท่านใดปิดทันจองทันได้รายการไหนไปในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ